เรามาดูกระบวนการใช้ระเบียบวิธีถ่วงน้ำหนักเศษตกค้างกับสมการ การนำความร้อนคงตัว1มิติกันต่อนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย เราได้ weak form ออกมานะครับก็คือตัว weak form เนี่ยก็คือเป็นการนำฟังก์ชันน้ำหนักนะครับเข้ามาถ่วง ก็คือเอาเข้ามาคูณนั่นแหละนะครับแล้วก็ integrate ทั้งโดเมนนะครับซึ่งต้อง integrate เป็นเชิงปริมาตร นะครับซึ่งเราได้สมการออกมาในรูปแบบดังนี้นะครับก็คือเป็น integrate จาก0ถึง L ก็คือโดเมนเลยนะครับแล้วก็ dw by dx นะครับแล้วก็คูณกับอะไรครับ qx แล้วก็อะไรครับ adx ทางด้านขวามือของสมการก็คือตรงนี้ก็จะเป็น source term นะครับก็จะเป็นอะไรครับ wx แล้วก็ source term นะแล้วก็ adx แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น boundary term นะครับ boundary terms นี่จริงๆปกติต้องเติม s นะแต่ว่าอันนี้มันออกมาพจน์เดียวนะครับก็คือเป็น wx แล้วก็ qx a x เท่ากับ0 x เท่ากับ l นะครับโอเคนะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ลำดับถัดมาก็คือเราก็รู้ว่าไอตัว qx เนี่ยนะครับมันแทนด้วยอะไรครับมันแทนด้วย ลบ k นะครับแล้วก็ dt by dx นะครับจาก Fourier law of conduction แล้วก็สำหรับเป็น isotropic material ด้วยใช้ที่เดียวนะใช้ที่เดียวตรงนี้อย่าไปใช้นะตรงนี้ อย่าทะลึ่งไปใช้เชียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันคำนวณเนี่ยมันจะคำนวณที่ขอบของโดเมนนะครับแล้วมันจะกลายเป็นความร้อนเข้าโดเมนนะครับใช้คำว่าเข้าเลยนะไม่ใช่เข้าออกนะครับเข้าก็คือเป็นบวกก็คือเข้ามานะครับเป็นลบก็คือออกไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันแทนค่าที่ x เท่ากับ0แทนค่าที่ x เท่ากับ l ก็จะเป็นความร้อนที่เข้าโดเมนนะครับเครื่องหมายบวกคือเข้าเครื่องหมายลบคือออกนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ จะพบว่าออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น integrate ตัวนี้เนาะ พจน์ซ้ายมือเนี่ยนะครับพจน์ซ้ายมือมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนให้ก่อน integrate 0ถึง l แล้วก็เป็น dw by dx นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับk dt by dx นะครับแล้วก็ a dx อย่างนี้นะครับทางด้านขวามือเขียนเหมือนเดิมนะครับ0ถึง l เนี่ย เหตุผลที่ตรงนี้บอกว่าเป็นความร้อนเข้าโดเมนแต่ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าไอ้ตัว W อะไรมันคืออะไรนะครับมันคืออะไรเดี๋ยวจะรู้กันนะครับ เอาละครับ ตรงนี้เราก็รู้ว่า มันมี boundary terms ออกมา 1 เทอมนะครับ ก็เพราะนั้นก็ใช้ C0 element นะครับ ตรงนี้มันมี 1 เทอมเนี่ยก็คือ1เทอม นะครับ ก็ออกมาเป็นใช้ C0 ทีนี้สมมุติว่าเราใช้element เส้นตรง 2 จุดต่อนะครับ สมมุติว่าเราใช้ element เส้นตรง 2 จุดต่อ two node line element สมมุติว่าไอโดเมนจาก 0 ถึง L เนี่ยนะครับ0ถึง L เนี่ยนะ x เท่ากับ 0 อยู่นี้ x เท่ากับ L อยู่นี้ สมมุติผมแบ่งเป็นสักกี่ node ดีกี่ element ดี4 element ก็ได้อ่ะ4 element ก็คุณก็จะมีอะไรเนี่ย x เอาใช้อะไรดีอ่ะ1ไล่ไป1 2 3แล้วแหละนะ x 1 x 2 x 3 x 4 x 5แบบนี้นะแล้วก็เนี่ยเราก็แบ่งตรงนี้แต่ละชิ้นนี่คือ element เลย นะครับก็มี element ทั้งหมด4 element สมมุตินะสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน4 element น้อยไปป่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะน้อยไปไหม3 4ตอนนี้ไอตัว W ของเราเนี่ยมันเป็น weighting function คือถ่วงทีทั้งโดเมนนะครับเวลาเราเอามาเขียนเดี๋ยวนะเวลาเราสร้างไอเนี่ยฟังก์ชันของ t เนี่ยก็สร้างแบบทั้งโดเมน นะครับสร้างทั้งโดเมนสร้างยังไง นะตอนนี้อาจจะยังสงสัยเอ๊ะแล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นทีละ element ได้ไงเดี๋ยวสร้างทั้งโดเมนก่อนเพราะนั้นเราก็จะมี tx เท่ากับอะไรครับ sigma i เท่ากับ1ถึง n นะครับตอนนี้ n เท่ากับ5ใช้ n เล็ก n ใหญ่ดี ใช้ n เล็กก็ได้นะ n เล็กก็แล้วกันนะใช้ n เล็กก็แล้วกันใช้ n ใหญ่เดี๋ยวอาจจะไม่บางคนอาจจะไม่ชอบใจ นะตรงนี้ก็จะกลายเป็นผมใช้เป็นอะไรดี phi ใช้ phi i นะเดี๋ยวคุณอาจจะสงสัยเอ๊ะเดี๋ยวเป็น0เป็น1คือจริงๆเป็น0ก็ได้นะ Python มันชอบเริ่มที่0นะครับแต่ว่าเวลาเรานับเนี่ยเราชอบเริ่มที่1นะครับเดี๋ยวก็ไม่ต้องงงก็เดี๋ยวจะใช้0จะใช้1เดี๋ยวมันต้อง เขาเรียกอะไรต้องมีการ สรุปอีกทีหนึ่งตอนผมไปเขียนตีดีๆเลยนะครับตอนนี้ทำคลิปสอนเนี่ยเอาอย่างนี้ไปก่อนคือนับจำนวนเนี่ยมี5จุดก็1ถึง5ก็ได้ถ้าไม่งั้นถ้ามี5จุดคุณจะกลายเป็น0ถึง4เนี่ย i เท่า0ถึง4นึกออกไหมก็มันเป็นอย่างนั้นได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น T I T I ก็เป็นอุณหภูมิที่จุดต่างๆทีนี้ไอตัว phi เนี่ยมันจะนิยามทีเดียวทั่วทั้งโดเมน นะครับทั่วทั้งโดเมนการที่เราเขียนสมการในรูปแบบที่เขาเรียกว่า weak form เนี่ยนะครับทำให้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาไอตัวอุณหภูมิเนี่ยที่มัน diff ได้2หน นะครับตอนนี้ diff ได้หนเดียวก็พอเพราะว่ามันในสมการที่เป็น weak form เนี่ยพอเราใช้ integrate by part ไปทีนึงเนี่ย ออเดอร์มันลดลงนะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์มันลดลงเนี่ยเห็นไหมครับว่าอุณหภูมิมันก็จะหาได้ง่ายขึ้นคือหาอุณหภูมิที่มัน diff ได้ทีเดียวก็พอไม่จำเป็นต้อง diff 2ทีเพื่อที่จะไปแทนค่าในสมการเชิงอนุพันธ์ นะก็มันก็เหมือนกับเนี่ยแหละมันก็จะอยู่ใน space ที่ใหญ่ขึ้นมันจะมีเซตของคำตอบที่กว้างใหญ่มากขึ้น พอเป็น element เนี่ยเส้นตรง2จุดต่อเนี่ยนะครับก็คือเราก็ใช้สมการเส้นตรงตลอดเลยก็ใช้ลักษณะคล้ายๆ spline นะครับก็คือมันเป็นเส้นตรง เขาเรียกว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นต่อเนื่องเป็นช่วงๆนะครับต่อเนื่องเป็นช่วงๆ นะครับต่อเนื่องเป็นช่วงๆ อย่างนี้นะ แล้วตรงจุดต่อนะครับตรงจุดต่อเนี่ยที่มันเป็นเชื่อมระหว่าง2 element เนี่ยบริเวณจุดต่อนะครับ ที่ node เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น smooth ไม่จำเป็นต้องเป็น smooth function อ่ะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น smooth function นะครับ smooth function ก็คือเส้นโค้งเรียบๆแบบ diff ได้อะนะประมาณว่า slope มาจากทางซ้ายทางขวาเนี่ยนะครับต้องเป็นค่าเดียวกันนะครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณก็จะสร้างได้ละไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมวาดให้ดูเลยเร็วๆเลยนะครับวาดให้ดูเร็วๆเลยก็ได้ว่าไอ้5ฟังก์ชันเนี้ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ฟังก์ชันที่1เนี่ย phi 1 phi 1หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็คือ phi 1ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บ4 5นะครับตรงนี้มีค่าเป็น1นะตรงนี้ x เท่ากับ0นะมี x เท่ากับ l นะผมก็วาดให้ดูคร่าวๆเร็วๆอย่างนี้นะ phi 2เป็นไงครับ phi 2ก็เป็นอย่างนี้ครับ นะ ตรงนี้ x เท่ากับ0ตรงนี้ x เท่ากับ l phi 3 phi 3ก็เป็นงี้ นี่นะ x เท่ากับ0 x เท่ากับ l เนี่ยก็จะเป็นจะเห็นว่าในแต่ละ element เนี่ยฟังก์ชันมันเป็นเส้นตรงแล้วก็ ฟังก์ชันมันเป็นเส้นตรงก็คือก็อะไรอ่ะเป็นต่อเนื่องเป็นช่วงๆเห็นไหมครับก็คือมันต่อเนื่องใน element เนี่ยต่อเนื่องเป็นช่วงๆแล้วตรงจุดต่อเนี่ยที่เป็นที่เชื่อม2 element เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็น smooth function slope ที่มาจากทางซ้ายและ slope ที่มาจากทางขวาเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเท่ากันเห็นไหมครับเนี่ย slope ที่มาจากทางด้านซ้ายกับ slope ที่มาจากทางด้านขวาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับอย่างเงี้ยคุณก็จะพอจะนึกออกเลยใช่ไหมว่า แล้ว phi 4ล่ะ phi 4x หน้าตาก็เป็นไงครับ phi 4x 1 2 3 4 5แบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ phi 5x ก็เป็นแบบนี้1 2 3 4 5นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ phi ทั้ง5ตัวไอตัวฟังก์ชัน phi เนี่ยทีนี้คุณก็จะสังเกตเห็นอะไรไหมครับสังเกตเห็นอะไรไหมทีนี้ผมลองหั่นให้คุณละกันนะผมเอาสีนี้หั่น สมมุติผมเอาที่ element ที่2ก็ได้เนี่ย element ที่2 element ที่2เห็นไหมครับ element ที่2เนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้ element ที่2 element ที่2สังเกตเห็นอะไรไหมครับที่ element 2เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่ ไม่ใช่ศูนย์อยู่ 2 ฟังก์ชัน ก็คือ phi 2กับ phi 3คุณเห็นไหมครับ พอพิจารณาที่ element 2เนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจ phi 1 phi 4 phi 5คุณดู phi 2กับ phi 3ใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงครับ หน้าตาของมันจะเป็นยังไงครับที่ element 2สมมุติเราเอา element 2เป็นหลัก element 2ที่ element 2เนี่ยคุณก็จะพบว่ามันเหลือแค่ phi 2กับ phi 3เท่านั้น phi 3ที่มันมีค่านะครับ ผมเอาค่าจากไหนเนี่ย จาก x 2ถึง x 3เนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีค่า x 2ถึง x 3เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนโดเมนอ่ะเปลี่ยนโดเมนเนี่ยเปลี่ยนโดเมนเป็นจาก0ถึง1ของไอตัวอะไรอ่ะเขาเรียกเปลี่ยนพิกัดน่ะ คุณเห็นแบบมันก็จะมีฟังก์ชันอยู่สองตัวที่ไม่ใช่ศูนย์แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น L1 นึกออกไหมแล้วตรงนี้ไปเปลี่ยนเป็น L2 เนี้ยนะครับ มันก็จะได้ว่าในแต่ละ element เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ไม่เขาเรียกอะไรที่ไม่ได้ไม่เป็นศูนย์เนี่ยแค่สองตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำทีละ element สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายทำทีละ element ได้นะครับ สุดท้ายก็คือ ทำการคำนวณทีละ element ได้ นะครับ ทีละ element นะครับ element โอเค นะครับ นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมในหนังสือที่เราเรียนกันเนี่ยจำนวนมากเลย ไม่ใช่จำนวนมากผมว่าทั้งหมดแหละนะครับเขาจะคำนวณทีละ element คือถ้าไปจริงๆอะเขียนให้ถูกต้องมันต้องเป็นแบบนี้นะคือทีเดียวนิยามทั้งโดเมนแบบนี้นิยามทั้งโดเมนนิยามทั้งโดเมนแบบนี้ มันต่างกันนะครับ มันต่างกันนะครับไอตัวไฟล์ตัวนี้มันนิยามทีเดียวทั้งโดเมนเลย แต่พอเรามาทำเป็น L เนี่ยเป็น L เนี่ยมันแค่บน element เดียวนึกออกไหมครับ คือมันมีความต่างกันตรงนี้ แล้วเนี่ยพอเราเห็นข้อเท็จจริงตรงนี้เอ้ยอย่างนั้นเราก็ทำทีละ element เนี่ยมันก็งานซ้ำน่ะคุณพิจารณา element 1มันก็ยังมีแค่2ตัวเนี่ยมันก็มี L1 L2 เหมือนเดิมเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น เนี่ย L1 เนี่ยจาก1มาเป็น0 L2 จาก0ไปเป็น1เนี่ยพิจารณา element 3 element 4ทุกอันทุก element จะมีแค่2ฟังก์ชันเท่านั้นที่ไม่ใช่ศูนย์แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยก็นั้นก็เราก็ใช้ L1 L2 แล้วก็ทำการคำนวณทีละ element